คุณผู้ชมฮะ Solar Light นะครับ ตัวโซล่าเซลล์ที่เป็นไฟนะฮะ ที่เราเคยรีวิวไว้เมื่อ สอง ปีก่อน วันนี้มันสิ้นสภาพไปแล้ว จริงๆ ไอตัวโซล่านี่แผงมันไม่ได้เสียนะ แต่ตัวขั้วข้างในมันเสียนะครับ ด้วยความที่มันใช้มานานแล้วเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีที่ แผงมันยังใช้ได้ แต่ว่าเทคโนโลยีณวันนี้มันมีดีกว่า เราก็เลยเก็บชุดนี้เอาไว้นะครับ แล้วเราก็สั่งโซล่าเซลล์ชุดใหม่มาเป็น สอง แผงกี่วัตต์ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันครับ ไปเลย
ไปกันเลย
คุณผู้ชมฮะ ตัวนี้ฮะเป็น Solar Light ตัวใหม่นะฮะ ซึ่งราคาเชื่อไหมคุณผู้ชม แผงใหญ่กว่ากันตั้งเยอะนะฮะ แล้วก็ได้ไฟเนี่ยสองดวงเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาคุณผู้ชมแค่ ไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะฮะทางฝั่งจอเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูของข้างในก่อนเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาละฮะคุณผู้ชมแผ่นโซล่าเซลล์แผ่นใหญ่นะฮะ ใหญ่กว่าที่เรามีนะฮะ ไอตัวนั้นน่ะเราซื้อมาประมาณ ห้า หกร้อย อ่า เจ็ดร้อยนะฮะ อันนี้เราซื้อมา ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เทคโนโลยีผ่านมา สอง ปีได้ Solar Light ยี่สิบห้า วัตต์ สอง ดวงนะ การกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอันที่ผ่านมานะฮะ เป็น Solar Light นะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เหมือนกันแต่ว่า สิบ วัตต์นะครับ อันนั้นก็ว่าสว่างแล้วนะ อ่า แล้วนี่ครับคุณผู้ชมก็มีนะฮะ ขั้วสายที่ต่อจากหลอดนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของถ่านนะ ตัวยึดเกลียวนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่สามารถที่จะยึดกับผนังได้ด้วยนะ มีตัวจับหูนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะฮะ แล้วก็แผงใหญ่เนาะ ใหญ่เลยแหละนะครับ ตามสเปคที่ได้ให้ดูนะครับ อ่า คุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูด้านหลังนะฮะ เขาจะมีแผงแล้วก็มีตัว แปลงไฟออกมาสองขั้วนะฮะ เพื่อต่อเข้ากับสายนะครับ ที่เป็นหัวแจ็คสองสายนะครับ เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูการใช้งานกันเป็นยังไง ต่อก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวต่อให้ดูครับ จุดประสงค์ของอันนี้เราจะเอามาแทนของเดิม แล้วก็เราจะยิงเข้าไปที่ใน บ่อองค์พญานาคของเรานะฮะ แล้วก็ยิงบริเวณสวนให้สว่างนะครับ เราได้ของมาประมาณสักสี่โมงกว่าห้าโมงนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าความสว่างเป็นยังไงบ้างนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมการ set up เนี่ยเราจะวางไฟนะครับ มีเห็นไหมมีสองตัวเนาะ นะครับ เราก็จะวางไว้ซ้ายไว้ขวาตามที่เราต้องการ แล้วก็การเดินสายก็ง่ายมากนะครับ เอาสายมาวางไว้นะครับ หัวขั้วก็จะเป็นนะครับ จากหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นขั้วแบบนี้แหละ วิธีการก็เสียบเข้าไปเลยฮะ แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันน้ำ โอเค เข้าไปเลยครับ ตึงเสียบไปตรงๆเลยครับ อ่า แล้วก็หมุนขั้วฮะ แล้วก็หมุน หมุนตรงนี้นะฮะ สังเกตนะครับ ตัวไฟนะครับ เขาก็จะเริ่ม refresh ตัวเองนะ เริ่มที่จะ พยายามหาค่าของตัวเองนะ นะครับ แล้วก็จะ เริ่มนะครับ เพราะว่าตอนนี้แสงมันน้อยนะฮะ มันก็จะเริ่มทำงานบ้างแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้เขาทำงาน อ่าแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ set up แผงแล้วเนอะ แล้วก็ไฟนะฮะ เป็น ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ สองตัวเนอะ กันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ เอาไปแช่น้ำก็ยังพอได้แต่อย่าไปแช่นานนะครับ แล้วก็อันนี้รีโมทนะครับ ก็คือ บังคับแสงสว่าง auto เปิดสั่งเปิดได้ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่ามันได้ถึง แปด ชั่วโมงจริงไหมนะครับ แล้วก็เปิดปิดสั่งการจากในบ้านได้เลย อ่า ก็เหมือนตัวเดิมนั่นแหละ แต่ด้วยเทคโนโลยีของปีนี้นะฮะ สองปีผ่านแผงแล้วได้มากขึ้น ราคาก็ถูกลงได้ สอง หัว เดี๋ยวเรามา set up กันครับ แล้วมาดูว่ามันใช้งานได้ไหมคุณผู้ชมครับ
อ่าไหมนะครับ
เรา set up แบบนี้นะครับ มีแผ่นไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไฟอีกอันไว้ทางนู้นนะครับ ส่วนอีกอันก็ไว้ทางนู้นนะครับ เราจะยิงไฟเข้ามาที่องค์ปู่นะครับ เดี๋ยวให้เฟอร์รี่ลองกดเปิดดูครับ อ่า คุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองเปิด on เลยนะ ปึ๊บ อ่า ขึ้นแล้วนะฮะ แล้วก็อันนู้นก็กดปึ๊บนะครับ ขึ้นแล้วนะฮะ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็สามารถจะกำหนดนะครับ ให้ เปิดได้กี่ชั่วโมงได้นะครับ อ่า ไปอ่านข้อมูล ข้อ คู่มือมาให้กด auto นี่นะฮะ เขาจะเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ถ้ามีไฟ อ่า เราก็ไปกด auto อย่างนี้ อ่า อ่า เขาจะปิดตอนที่มีแสงนะครับ ประหยัดไฟ เอาละฮะ คุณผู้ชมนี่ประมาณสัก หกโมงนิดๆนะฮะ ตัวไฟนะฮะ ติดเองแล้ว อย่างบอกว่า ตัวแผ่นนี้นะฮะ รับ ไฟเนี่ย ช่วงสี่โมงนะ เขาก็ชาร์จของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเก็บไว้ในแผงนี้นะ แล้วก็ปล่อยพลังทันทีนะครับ ปล่อยพลังไฟนะฮะ ทันทีนะ ไฟสว่างมากคุณผู้ชม ดูดินะ ผมให้ดู ขนาดไฟเนี่ย พอมาส่องสองจุดนี่นะ สวยเลยนะคุณผู้ชม แล้วสว่าง เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองให้ดูนะว่าสว่างแค่ไหนนะ เราไปส่องมืดๆกันดูนะฮะ อันนี้จะเป็น ในซอยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาส่องให้ดู อ่า โอ้โห อย่างสว่างอะคุณผู้ชม ยี่สิบห้า วัตต์นะ นะ นี่ โอ้โห ชัดเจนเลย
อุ๊ยเจอกบเลยฮะ
อืม คุณผู้ชมดู สว่างมากๆ ยี่สิบห้า วัตต์นะ แค่นี้ก็พอแล้ว ตอนแรกเราจะ นี่คือบ้านประมาณ ห้าสิบ ตารางวานะคุณผู้ชม นะ เออ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เอาละสรุปนะฮะคุณผู้ชมเราพอใจมากกับคุณภาพของอาตัว อันนี้นะฮะแล้วก็ส่องค่อนข้างสว่างมากๆเลย บ้านห้าสิบตารางวาเนี่ยสว่างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ มีได้ตั้งสองอันนะถามว่าชั่วโมงมันจะได้แปดชั่วโมงไหมนะครับถ้าเทียบกันเดิมผมว่าตอนนี้เราเทสเบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่า ได้ตามที่คุยประมาณสี่ชั่วโมงนะคุณผู้ชมแต่ว่าห้าชั่วโมงได้เดี๋ยวเราเทสไปเรื่อยๆนะครับลองดูว่าอันนี้จะได้สักกี่ปีนะฮะอันที่แล้วเนี่ย ก็ทนพอสมควรนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะชอบกันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีไฟทางเลือกนะฮะเพื่ออนาคตเนาะในยุคนี้นะครับเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ